สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่หลายคนน่าจะกำลังจับตากันอย่างใกล้ชิดเลยก็คือภาพรวมของตลาดทองคำค่ะ
ใช่เลยครับ คือตอนนี้ภาพมันเหมือนการเล่นชักเย่อกันอย่างเมามันเลยนะ มีทั้งแรงดึงขึ้น แล้วก็มีแรงกดลงเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันเลย
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาแกะรอยกันว่าใครกำลังดึงเชือกฝั่งไหน แล้วเกมนี้จะจบลงยังไง แล้วที่สำคัญคือเราจะสกัดมันออกมาเป็นกลยุทธ์ที่จับต้องได้สำหรับนักลงทุนค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการทำความเข้าใจภาพการชั่งน้ำหนักเนี่ยแหละครับ ว่าปัจจัยฝั่งไหนที่คอยหนุนราคาอยู่ แล้วปัจจัยฝั่งไหนที่คอยฉุดรั้งไว้ เพื่อให้เห็นภาพรวมจริง ๆ แล้วก็วางแผนได้เฉียบคมขึ้น
มาเริ่มกันที่ภาพเมื่อคืนเลยนะคะ เห็นแท่งเทียนแล้ว อดคิดไม่ได้เลยค่ะ มันเหมือนคนที่พยายามกระโดดสุดตัวเลยนะ แต่ก็เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นมากดหัวกลับลงมาที่เดิม
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ ลักษณะแท่งเทียนแบบนั้นเนี่ยในทางเทคนิคคือสัญญาณของการต่อสู้ที่ดุเดือดมากๆเลย
ดุเดือดเลยเหรอคะ
ครับ มันบอกเราว่าในระหว่างวันเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามามหาศาลเลย พยายามดันราคาขึ้นไปทดสอบถึงระดับ 4,132 ดอลลาร์ แต่สุดท้ายพลังของฝั่งขายที่รออยู่ข้างบนเนี่ยมันแข็งแกร่งกว่า ก็เลยถูกตบกลับลงมาปิดแถวแถว 4,077 ดอลลาร์
อ๋อ
มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่า เฮ้ย ข้างบนนี้ไม่ง่ายนะ มีกำแพงหนารออยู่
แล้วพวก indicator หรือว่าสัญญาณทางเทคนิคอื่น ๆ ล่ะคะ มันช่วยยืนยันภาพการต่อสู้นี้ด้วยไหมคะ
ยืนยันเลยครับ คือสัญญาณทางเทคนิคหลาย ๆ ตัวเหมือนกำลังพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ตลาดกำลังพักหายใจครับ
พักหายใจ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็น RSI ที่ลอยตัวอยู่แถวแถวๆเส้นกลาง คือแถวแถว53 MACD ก็ยังไม่เลือกข้างชัดเจน ยังติดลบอยู่นิด ๆ หรือ Stochastic ที่แกว่งไปมา สรุปง่าย ๆ เลยนะ กราฟมันบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครคุมเกมได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ ทั้งฝั่งซื้อฝั่งขายพลังยังพอๆกัน ก็เลยทำได้แค่ผลักกันไปมาในกรอบแคบๆ
อือหือ
เพื่อรอดูว่าใครจะหมดแรงก่อน มันเหมือนรถที่เข้าเกียร์ว่างรออยู่ตรงสี่แยก ว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือขวาดี
ภาพการต่อสู้ที่ว่านี้ชัดมากเลยนะคะ เหมือนมีคนพยายามดึงขึ้น แต่ก็มีอีกแรงกดเอาไว้ตลอด แล้วอะไรคือตัวแปรหลักๆ ที่ทำให้เกิดการชักเย่อกันรุนแรงขนาดนี้ภายในวันเดียวล่ะคะ
มันมาจากข่าวใหญ่สองเรื่องครับ ที่ออกมาในเวลาที่ต่างกัน เหมือนหนังคนละม้วนเลย
คนละม้วนเลย
ครับ ช่วงแรกที่ราคาทองพุ่งขึ้นไปเนี่ย เป็นเพราะตัวเลขฝั่งตลาดแรงงานสหรัฐครับจำนวนคนขอรับสวัสดิการว่างงานต่อเนื่อง มันพุ่งขึ้นเกือบจะสูงสุดในรอบ 2 เดือนเลย
อ๋อ ก็คือตัวเลขออกมาไม่ดี ตลาดเลยมองว่าเศรษฐกิจอาจจะชะลอ
ถูกต้องครับ ตลาดเห็นแบบนี้ก็ตีความทันทีว่า ตลาดแรงงานเริ่มแผ่วแล้ว พอเป็นแบบนั้นความกังวลเรื่องเงินเฟ้อของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดก็อาจจะลดลง
ค่ะ
แล้วก็เปิดทางให้มีการลดดอกเบี้ยในอนาคตได้ ทองคำซึ่งไม่ชอบดอกเบี้ยสูง ก็เลยได้ใจดีดตัวขึ้นไปแรงเลยครับ
แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอด แสดงว่าต้องมีข่าวร้ายตามมาทีหลังแน่ ๆ เลย
ใช่เลยครับ พอตกช่วงค่ำรายงานการประชุมของเฟดหรือที่เราเรียกกันว่า FOMC minutes ก็ถูกเปิดเผยออกมา
อือฮึ
แล้วทุกอย่างก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ
อ๋อ ไอ้รายงานการประชุมนี่มันเหมือนเราแอบไปได้ยินบันทึกการประชุมของบอร์ดผู้บริหารเฟดและพบว่าข้างในยังเถียงกันไม่จบเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ภาพนั้นเลย
แทนที่จะมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าเอาหลักเราจะเริ่มผ่อนคลาย กลายเป็นว่ายังมีเสียงแข็งๆที่บอกว่าเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งวางใจอะไรทำนองนั้น
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันเหมือนกับตลาดนัดเดทกับเฟดไว้แล้วคิดว่าจะได้ข่าวดี แต่พอถึงเวลาเฟดกลับบอกว่ายังไม่แน่ใจ ขอดูใจไปก่อน ตลาดก็เลยอกหักสิครับ คือเนื้อหาในรายงานมาสะท้อนว่ากรรมการเฟดเสียงยังแตกกันอยู่เลย ฝั่งที่กลัวเงินเฟ้อมากๆ หรือที่เรียกว่ากลุ่มเหยี่ยวเนี่ย ก็ยังยืนกรานว่าความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อยังไม่จบนะ จะรีบลดดอกเบี้ยไม่ได้เด็ดขาด
เข้าใจแล้วค่ะ พอเจอแบบนี้เข้าไปความหวังที่ตลาดเคยมีก็พังครืนลงมาเลย
พังเลยครับ ผลกระทบที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือจากเครื่องมือที่ชื่อว่า CME Fed Watch 2 ซึ่งใช้วัดความน่าจะเป็นที่ตลาดคาดการณ์เรื่องดอกเบี้ย
ค่ะ
ปรากฏว่าโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม ถูกปรับลดลงฮวบฮาบเหลือแค่ประมาณ 32.7%เท่านั้นเอง
โห ลดลงเยอะเลยนะคะ
เยอะมากครับ เพราะความหวังเรื่องลดดอกเบี้ยมันเลือนลาง ค่าเงินดอลลาร์ที่เคยอ่อนก็กลับมาแข็งค่าทันที bond yield ก็ยังยืนสูงอยู่ พอเป็นแบบนี้ต้นทุนในการถือทองคำที่มันไม่มีดอกเบี้ยให้ก็เลยดูแพงขึ้นมาทันที นักลงทุนที่ซื้อไปตอนเช้าก็เลยเทขายทำกำไรกันออกมา กดราคาทองคำร่วงลงมาจากจุดสูงสุดของวันอย่างที่เห็นครับ
ฟังดูแล้วเหมือนว่าตอนนี้ชะตากรรมของทองคำเนี่ยถูกแขวนไว้กับท่าทีของเฟดเป็นหลักเลยนะคะ แต่ในเมื่อเฟดยังลังเลแบบนี้มีผู้เล่นกลุ่มอื่นที่มองภาพต่างออกไปไหมคะ แบบว่าคนที่ไม่ได้มองแค่เกมระยะสั้น
นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดเลยครับ เพราะในขณะที่นักเก็งกำไรระยะสั้นกำลังลุ้นผลประชุมเฟดกันตัวโก่ง ยังมีผู้เล่นรายใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งที่เดินเกมเงียบๆ แต่หนักแน่น
ค่ะ
และพวกเขากำลังซื้อทองคำครับ กลุ่มแรกที่ชัดเจนที่สุดคือธนาคารกลางทั่วโลกเลย
ธนาคารกลาง
ครับ มีรายงานจาก Goldman Sachs ที่ย้ำเลยว่าธนาคารกลางหลายประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มตลาดเกิดใหม่ ยังคงทยอยซื้อทองคำเข้าคลังสำรองอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระจายความเสี่ยงออกจากเงินดอลลาร์สหรัฐ เฉพาะเดือนกันยายนเดือนเดียวนะครับ มีการซื้อสุทธิไปกว่า 60 ตัน แล้ว Goldman Sachs ยังคงมองเป้าราคาทองคำที่ 4,900 ดอลลาร์ภายในสิ้นปี 2026
แต่ก็อาจจะมีคนแย้งได้นะคะว่า การที่ธนาคารกลางซื้อทองมันเป็นเทรนด์ที่ช้ามากๆ แทบไม่มีผลกับราคารายวันเลย สู้การเก็งกำไรนโยบายเฟดไม่ได้ด้วยซ้ำสุดท้ายแล้วเราควรจะฟังเสียงของใครมากกว่ากันคะระหว่างนักเก็งกำไรระยะสั้น กับผู้เล่นภาพยาวพวกนี้
เป็นคำถามที่คมมากครับ มันเหมือนกับว่าตอนนี้มีสงครามสองสนามรบที่เวลาเดินไม่เท่ากัน
อ๋อ
สนามรบแรกคือสนามรบของนักเก็งกำไรรายวัน ที่จ้องมองตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ แล้วก็คำพูดของเฟดแบบตาไม่กระพริบเลย การเคลื่อนไหวของคนกลุ่มนี้ส่งผลต่อราคาในระยะสั้นอย่างที่เราเห็น แต่ในอีกสนามรบหนึ่งที่ใหญ่กว่า แล้วก็เคลื่อนไหวช้ากว่า คือสนามรบเชิงภูมิรัฐศาสตร์การเงิน ซึ่งผู้เล่นคือธนาคารกลางของประเทศต่างๆ
ค่ะ
พวกเขากำลังเดิมพันกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจของเงินดอลลาร์ในระยะยาว คำถามที่ว่าควรฟังใครมากกว่ากัน จึงขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นนักลงทุนประเภทไหนครับ เป็นนักวิ่งระยะสั้น หรือเป็นนักวิ่งมาราธอน
เข้าใจเลยค่ะ แล้วนอกจากธนาคารกลาง มีผู้เล่นรายใหญ่อื่น ๆ อีกไหมคะที่เคลื่อนไหวในสนามรบระยะยาวนี้
มีครับ และเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าจับตามาก นั่นก็คือกองทุน ETF ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก อย่าง SPDR Gold Trust
SPDR
ครับ ล่าสุดพวกเขากลับเข้ามาซื้อทองคำเพิ่มอีก 2.29 ตัน ที่ราคาเฉลี่ย 4,078 ดอลลาร์ต่อออนซ์
อือหือ
การเข้าซื้อที่ราคาระดับนี้มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณดัง ๆ เลยนะครับว่าในสายตาของผู้จัดการกองทุนระดับโลก โซนราคา 4,050 ถึง 4,100 ดอลลาร์เนี่ยคือระดับที่น่าทยอยเก็บ ไม่ใช่ระดับที่น่าตกใจแล้วหนีครับ
โอ้โห ชัดเจนเลยค่ะว่ามีทั้งแรงซื้อจากผู้เล่นภาพยาว แล้วก็แรงขายจากคนเล่นสั้น แบบนี้คืนนี้ก็น่าจะเดือดน่าดูเลย มีข้อมูลอะไรที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษไหมคะ ที่อาจจะมาเป็นตัวตัดสินว่าใครจะชนะในยกนี้
คืนนี้คือไฮไลท์สำคัญเลยครับ มีข้อมูลเศรษฐกิจชุดใหญ่ที่จะออกมาเป็นตัวชี้ขาดทิศทางระยะสั้นเลย แบ่งได้เป็น 3 กลุ่มหลักๆ ครับ
3 กลุ่มเลยเหรอคะ
ครับ กลุ่มแรกและสำคัญที่สุดเลยนะ คือชุดข้อมูลตลาดแรงงานที่จะประกาศตอน2ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรา มีทั้งค่าจ้างเฉลี่ย ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร แล้วก็อัตราการว่างงาน
ค่ะ
หลักการจำง่ายๆเลยคือ ถ้าตัวเลขออกมาร้อนแรงเกินคาด เช่น จ้างงานเยอะ ค่าจ้างพุ่ง แบบนี้จะยิ่งตอกย้ำความกังวลเรื่องเงินเฟ้อ แล้วก็จะกดดันราคาทอง แต่ในทางกลับกัน ถ้าตัวเลขออกมาอ่อนแอกว่าคาด เช่น จ้างงานน้อยลง อันนี้จะเป็นหนุนมุมมองที่ว่าเฟดอาจต้องผ่อนคลายนโยบาย ซึ่งจะเป็นผลดีกับทองครับ
แล้วกลุ่มที่2ล่ะคะ
กลุ่มที่ 2 คือตัวเลขเศรษฐกิจอื่น ๆ อย่างดัชนีภาคการผลิตฟิลีเฟดแล้วก็ยอดขายบ้านมือสอง ถ้าตัวเลขพวกนี้ออกมาแย่ ก็จะยิ่งเสริมภาพว่าเศรษฐกิจกำลังชะลอตัว ซึ่งก็เป็นผลดีกับทองเช่นกัน
ค่ะ
และกลุ่มสุดท้ายคือถ้อยแถลงของบรรดากรรมการเฟดครับ ตลาดจะเงี่ยหูฟังเลยว่า น้ำเสียงของแต่ละท่านจะยังคงพูดแต่เรื่องเงินเฟ้อเหมือนเดิม หรือจะเริ่มหันมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวมากขึ้น
ข้อมูลแน่นมากจริง ๆ ค่ะ
เอาละครับ พอเราเข้าใจภาพรวมตัวละครและฉากทั้งหมดแล้ว มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอยดีกว่า ถ้าเราต้องลงไปในสนามรบนี้ด้วยตัวเอง จะวางกลยุทธ์ยังไงดีครับ เริ่มที่ทองคำสปอตก่อนเลยครับ แนวรบสำคัญอยู่ตรงไหนบ้าง
ได้เลยค่ะสำหรับทองคำสปอตแนวรบหรือกรอบราคาสำคัญที่ต้องจับตา ดิฉันมองแบบนี้นะคะ แนวรับหรือฐานที่มั่นของฝั่งซื้อจะอยู่ที่ 4,050 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นจุดที่เมื่อวานลงไปทดสอบแล้วเด้งกลับอย่างสวยงาม ถ้าฐานนี้แตก แนวรับถัดไปอยู่ที่ 4,020 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านหรือกำแพงของฝั่งขายจะอยู่ที่ 4,130 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นยอดสูงสุดของเมื่อวาน ถ้าทะลุกำแพงนี้ไปได้ เป้าหมายต่อไปคือ 4,170 ดอลลาร์ค่ะ
แล้วถ้าสำหรับคนถือยาวหน่อยล่ะครับ จุดไหนที่เรียกว่าถ้าหลุดไปนี่คือเสียค่าย ต้องถอยทัพกันก่อนเลย
จุดตายของโครงสร้างรอบนี้ ดิฉันมองที่ 4,000 ดอลลาร์ถ้วนๆค่ะ ถ้าราคาหลุดและปิดต่ำกว่าระดับนี้ได้ แปลว่าฝั่งขายชนะเด็ดขาดในรอบนี้ อาจจะต้องถอยทัพออกมาตั้งหลักกันใหม่เลย
ชัดเจนมากครับ ทีนี้มาถึงกลยุทธ์สำหรับคนเล่นสั้นรายวันกันบ้าง มีแผนให้เลือกกี่แบบครับ
มีให้เลือก 2 สไตล์ค่ะ แล้วแต่ว่าใครเป็นสายไหน สไตล์แรกคือ สไตล์นักช้อน หรือ buy on dip เหมาะกับคนที่ไม่กลัวความเสี่ยง และชอบซื้อตอนราคาย่อตัว วันนี้โซนเข้าช้อนที่น่าสนใจคือแถวๆ 4,055 ถึง 4,070 ดอลลาร์ โดยมีเป้าหมายทำกำไรระยะสั้นที่โซนแนวต้าน 4,115 ถึง 4,130 ดอลลาร์ และตั้งจุดยอมแพ้หรือ stop loss ไว้ที่ 4,025 ดอลลาร์ค่ะ
เข้าใจครับ นั่นคือสไตล์แรก แล้วถ้าเป็นอีกสายหนึ่ง คือสายที่ไม่ชอบรับมีด อยากรอให้แน่ใจก่อนว่ารถออกแล้ว ค่อยกระโดดขึ้นตามล่ะครับ
นั่นคือสไตล์ที่ 2 ค่ะ สไตล์ตามน้ำหรือ follow buy แผนนี้จะมีเงื่อนไขสำคัญคือ ราคาต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยการทำลายกำแพง 4,130 ดอลลาร์ และยืนเหนือให้ได้ก่อน
ต้องเบรกให้ได้ก่อน
ใช่ค่ะ เมื่อไหร่ที่เห็นสัญญาณนั้น โซนไล่ตามจะอยู่ที่ 4,140 ดอลลาร์ ถึง 4,150 ดอลลาร์ โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่ 4,190 ดอลลาร์ ถึง 4,210 ดอลลาร์ และตั้ง stop loss ไว้ที่ 4,105 ดอลลาร์ เผื่อว่ามันเป็นแค่การเบรกหลอกแล้วราคาวกกลับลงมาค่ะ
ยอดเยี่ยมครับ มีแผนให้เลือกตามจริตของแต่ละคนเลย ทีนี้มาถึงนักลงทุนบ้านเรากันบ้างครับสำหรับทองคำไทยเราจะแปลงเกมนี้มาเป็นสนามของเรายังไง แล้วกรอบราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เราจะใช้สูตรแปลงร่างมาตรฐานเลยค่ะ คือเอาราคาสปอตบวก 2 คูณค่าเงินบาท แล้วก็คูณด้วย 473 ถ้าลองใช้ราคาปิดเมื่อคืนที่ 4,077 ดอลลาร์ กับค่าเงินบาทแถวๆ 32 บาท 46 สตางค์ต่อดอลลาร์ ราคาอ้างอิงของทองไทยก็จะตกอยู่ประมาณ 62,600 บาทค่ะ
พอได้ราคาอ้างอิงแล้ว แนวรบของทองไทยล่ะครับ สอดคล้องกับทองสปอตเลยไหม
สอดเป๊ะๆเลยค่ะ แนวรับหรือฐานที่มั่นของทองไทยจะอยู่ที่ 62,200 บาท ถ้าหลุดก็เจอกันที่ 61,800 บาท ส่วนแนวต้านหรือกำแพงจะอยู่ที่ 63,400 บาท ถ้าผ่านได้ก็ไปลุ้นกันที่ 64,000 บาท ส่วนจุดเสียค่ายที่ต้องถอยทัพสำหรับคนถือยาวหน่อย ดิฉันมองไว้ที่ 61,500 บาทค่ะ
แล้วกลยุทธ์รายวันล่ะครับ ใช้สไตล์นักช้อนกับตามน้ำได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ แค่เปลี่ยนตัวเลขสำหรับแผนนักช้อนของทองไทย โซนเข้าซื้อคือ 62,200 ถึง 62,600 บาท เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 63,300 ถึง 63,700 บาท และตั้ง stop loss ที่ 61,900 บาทค่ะ
ครับ
ส่วนแผนตามน้ำก็รอให้ราคาทะลุกำแพง 63,400 บาทให้ได้ก่อน แล้วค่อยเข้าซื้อตามที่โซน 63,600 ถึง 63,800 บาท โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่ 64,500 ถึง 64,800 บาท และวาง stop loss ไว้ที่ 63,200 บาทค่ะ
ครบถ้วนทุกมิติและนำไปปรับใช้ได้จริงเลยครับ งั้นสุดท้ายนี้ช่วยสรุปภาพรวมของสงครามชักเย่อครั้งนี้ให้ฟังอีกครั้งได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ โดยสรุปแล้ว ตลาดทองคำตอนนี้ ติดอยู่กลางสนามรบของการชักเย่อในกรอบที่ชัดเจนมาก ทองสปอตก็ 4,050 ถึง 4,130 ดอลลาร์ ส่วนทองไทยก็ประมาณ 62,200 ถึง 63,400 บาท ตลาดกำลังรอปัจจัยใหม่ที่จะมาเป็นตัวตัดสิน ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้ ดังนั้นกลยุทธ์ที่ให้ไปเป็นเพียงแผนที่สนามรบนะคะ สุดท้ายแล้วนักลงทุนแต่ละท่านต้องเลือกใช้กลยุทธ์ที่เข้ากับสไตล์การรบ และความเสี่ยงที่ยอมรับได้ของตัวเอง
ขอบคุณมากครับ และก่อนจะจบกันไป ผมขอทิ้งท้ายด้วยข้อสังเกตที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ
เชิญเลยค่ะ
ในขณะที่นักลงทุนรายวันอย่างเราๆกำลังสับสนอยู่ในหมอกข้อมูลที่แม้แต่เฟดเองก็ยังมองทางไม่ชัด แต่การที่ผู้เล่นรายใหญ่อย่างธนาคารกลางและกองทุน SPDR กลับเลือกที่จะเดินหน้าเก็บทองคำเข้าพอร์ตอย่างใจเย็น ในช่วงที่ราคาย่อตัว มันกำลังบอกใบ้อะไรเราอยู่หรือเปล่า หรือว่าพวกเขาอาจจะกำลังมองข้ามหมอกควันระยะสั้น และเห็นภาพบางอย่างที่ชัดเจนในระยะไกล ที่เรายังมองไม่เห็นก็น่าคิดนะครับ